ที่นาคตอมตาน้องเงินปูปลานี่มันเป็นได้ไดนี่ฮะ
แม่นอะแม่นอีหลีบ่ซั้นน้องหล้า
เนาะ
แบบว่าเพิ่นผากมาแล้วเจ้าเอาเข้า มีแต่ว่าเข้าไปล็อกไว้ในห้อง แม่เพ็ญว่าบ่ได้กินแม่นหยังเขาว่า
หึแม่นแม่นยอมรับอยู่
แม่นเนาะ
น้องก็บ่อยากให้ไผเข้าห้องส่วนตัวเนาะ
แม่นล็อกไว้มันก็เป็นธรรมดา มันล็อกห้องไว้นี่
บางเทื่อ
อ้ายอ้ายบ่ได้เบิ่งข้าวในตู้อะ
ฮะ
ข้าวสารน้องปะไว้ในตู้เด้
น้องบ่ได้เอาเข้าไว้ในห้องเนาะ
โอ้ยเปิดเบิ่งแหน่ในตู้นะ
อื
น้องปูปลาเราบ่ได้เอา
ม
นี่ตู้กับข้าวหม้องนี้นี่ตู้เย็นระหว่างนี้นั่นแล้วก็
ข้าวสารไว้ในห้อง
ดีแล้วล่ะน้องล็อกห้องไว้นะ
แม่น
พอห้องส่วนตัวเด้น้องก็บ่ให้ไผเข้าน้องก็อยากอยู่ผู้เดียวห้องไผห้องมันแหละเนาะ
แม่นเทื่อของเรา
บางเทื่อแม่บ่อยู่แม่บ่อยู่บัด
ตอน
บ่แม่น
เว้าบ่
ตอน
สิว่า
ได้เนาะมีคน
สิแล่นเข้าสุรุ่มสำราบมันบ่ได้ไดเนาะ
มี
สุรุ่มสลาด เช่นเลาว่าข้าวต้มขนมหรือว่าเป็นโน่นนี่นี่ ปูปลาบ่ให้น้องกินบ่ให้แม่กินเลาอะ
แม่นบ่น้องปูปลา
แม่นบ่หรือว่าเลาเว้าเอาบ่
โตตัวนี้บ่ลางลางทีก็ถ้าเครียดกันก็น้องก็บ่ให้ละ
กราบสบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่เคารพและฮักแพงเบิดทุกท่านเนาะบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ทางภายในหรือว่าต่างประเทศพี่น้องเอ้ยก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวคำไพคือเก่าเนาะพ่อพ่อกับบ่าวคำไพมื้อนี้ก็อยู่ที่บ้านน้องปูปลาพี่น้องเอ้ยเนาะเดินทางมามื้อนี้มาหาทางน้องปูปลาเพิ่นก็คือเห็นในคลิปได้ยินในคลิปเนาะเรื่องราวของทางน้องเพิ่นก็โอ้ยหลายอย่างพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วแต่หลายคนหลายแนวคิดหลายมุมมองแตกต่างกันไปพี่น้องเอ้ยเมื่อก่อนก็เคยมาถ่ายทำสัมภาษณ์น้องเพิ่นก็ดนพอสมควรได้เนาะเมื่อก่อนก็มาอยู่แต่ว่าก็บ่ได้คอยพบพ้อทางน้องเพิ่นเนาะทางน้องก็ไปโรงหาโรงเรียนแหน่ทางบ่าวกับไผเองก็บ่ได้พ่อหน้าพ่อตาทางน้องเพิ่นมามื้อนี้เป็นมื้อวันเสาร์พี่น้องเอ้ยทางน้องอันเพิ่นก็ได้พักได้หยุดเนาะทางโรงเรียนเพิ่นก็มาก็ได้พ่อน้องเพิ่นพอดีพอดีพี่น้องเอ้ยทางบ่าวกับคำไผก็สิได้เข้าไปไถ่ถามเนาะเยี่ยมยามถามข่าวทางน้องลูกปลาเพิ่นก่อนเนาะว่าเป็นจังได๋อยู่ดีมีแฮงอยู่บ่เนาะในปัจจุบันนี้พี่น้องเอ้ยไปพี่น้องมาฮอดแล้วก็บ่ต้องว่าลาอย่าห่างเนาะก็สิเข้าไปทักทายสบายดีทางน้องปูปลาเพิ่นสักก้อนปูปลาสบายดี
สบายด
ี
สบายดี
สบายดีสบายดีเนาะ
น้องปูปลาอะไรกันน้องลืมชื่ออะไรผู้นี้
น้องหยัง
กิ่ง
น้องอิหยังเนาะจำบ่ได้
ทางบ่อยก็เคยถ่ายน้องเพิ่นจักเทื่อเนาะ
เคยถ่ายทำน้องเพิ่นอยู่สอง
สองสองครั้งบ่
ครั้งสามครั้งอะจำบ่ได้
อืม
ชื่อกิ่ง
อืม
น้องกิ้งโอ้ยพี่น้องเคยถ่ายตั้งแต่อยู่บ้าน
น้องกิ่ง
อยู่บ้านห้องแถวอัน
พากันมาแต่ไสมื้อนี้น่ะ
ห้องแถวพุ้น
คือว่า พ่อพ่ออยู่นี่
มามาเล่นตามนี่แหละพักโรงเรียน้
โอ พาโรงเรียนน่ะมาเล่นนำ
อาทิตย์หนึ่งได้เล่นเทื่อหนึ่งก็มา
เอ้าเพื่อนน้องอันกิ่งอยู่นี่บ่
โดย
อ๋อ
อันแม่น้องปูปลากับแม่น้องกิ่งนี่เป็นญาติพี่น้องกันบ่หรือว่าแนวใด
บ่เคยมาจักเทื่อ
อืมเป็นเสี่ยว
เป็นเสี่ยวกัน
เป็นเสี่ยวแท้ๆนี่บ่
โดย
เสี่ยวกินสุกกินดิบนำกันนี่เนาะ
อืม
ว้าว
เสี่ยวฮักเสี่ยวแพงพี่น้องเอ้ย กินข้าวกินน้ำแล้วบ่น้องหลามื้อนี้ ตอนเช้านี่
กินแล้ว กินละ
ได้หยังกิน
กินกับปิ้งปลา
ปิ้งปลาได้มาแต่ไสไผไปหาเจ้าบ่
บ่ แม่ซื้อ
แม่ซื้อมาให้
โดย
ประเภทลูกอิหยังวะ
น้องกิ่งนี่เข้าโรงเรียนห้องใดน้องกิ่ง
ม. สาม
มสาม
มสาม
น้องปูปลาเด้จ้ะ
มหนึ่ง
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 อุ๊ย
เป็นจังใด
คือใหญ่กว่าผู้นั้นซะ
ฮะ
คือใหญ่กว่าผู้นั้นซะ
อายุน้องน้อยกว่า
ใหญ่แต่ตัว
ใหญ่แต่ก็โต
โดย
อืม
ผู้ใดอายุน้อยผู้ใดอายุหลายกว่ากันน้องกิ่งกับน้องปูปลา
ให้ทาย
น้องปูปลานี่สิบสามเอ้า
นี่เด้
สิบเอ็ด
น้องกิ่งนี่ สิบสี่
เอามาแพ็กเด้แทนมาฮะ
สิบห้า สิบห้า
<coughs> นี่เลย
แม่น
เมนสิบห้าสิบสาม
เอ
อืม
อ โตน้อย
เก่งเก่งเก่งตูกำไพ
แต่อายุหลาย
แม่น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 
เนาะ
เพิ่นตัวน้อยแต่ว่าเพิ่นก็สิอายุหลาย
เป็นจังไดการทำการเรียน อ่านได้เขียนเป็นอยู่บ่น้องปูปลาน้องกิ่ง อย่าบอกนะว่าอ่านได้เขียนบ่เป็น เนาะ
แม่น
เขียนเป็นอ่านบ่ได้
เขียนเป็นอ่านบ่ได้เขียนไปมั่วๆได้นั่นน่ะนะ
อ่านได้
อ่าน
เขียน
เนาะ
ได้อ่านได้อยู่พอได้
เขียนได้อ่านออกเนาะ
อ่านได้อยู่เนาะ
พอดีกลาง
พอเขียนได้อ่านออกว่าซั่น
บ่ถึงว่ากับเก่งเนาะบ่ถึงว่ากับ อันผู้ดีปานกลางว่าได้กะ
ว่าคันเก่งแล้วก็ลูกก็ไปเป็นนายครูแล้วแหละ
อืมคันเก่งนี่ถือว่าบ่เรียนเลยเนาะ
บ่แล้ว ก็เป็นอยู่
ไปอันสมัครงานเลย
บ่ได้เขาบ่เอายังน้อย
เนาะ
น้องปูปลานี่สิเรียนไปฮอดชั้นใดน้องล่ะ
มสี่ออก
ออกเฮ็ดหยังอะนะ
ไปหาเงิน
ไปหาเงิน
เรียนฮอดมสี่
โดยได้ใบประกาศแล้วเด้
ตอนนี้มสองเนาะ
มหนึ่ง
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 เอ้า บัดนี้ก็ยังอีกมสองมสามมสี่ อีกสามปี
แม่น
สิบหกปี ออกไปหาเงินทางใดน่ะเฮ็ดหยังออกมาเฮ็ดทานนี่
อดเอา
ไผสิออกมาเฮ็ดทาง
เอ้า ออกหาเงินแบบใดซะ อายุสิบหกปีนี่ฮะ
ไปหางานเฮ็ดแล้ววะ
หางานแถวใดฝั่งไทยบ่หรือว่าหางานแถวใกล้นี่
แถวลาวนี่แหละ
แถวลาวนี่ไปล้างถ้วยล้างจานนี่บ่หรือว่าไป หับสมัครงานทั่วไป
หาสมัครงานทั่วไป
เป็นเด็กโศกเด็กเสิร์ฟตามเซบอกเซเว่นนี่เนาะ
บ่ บ่
เฮ็ดงานในสาวางเป้าหมายไว้
ตัดหยิบ
ตัดหยิบ
โดย
อืมมักตัดหยิบเนาะ อืมงานที่น้อง
มักตัดหยิบ
เฮ้ยตัวเด้
เพิ่นมัก
น้องกิ่งนี่เพิ่นเรียนจบมเจ็ดผู้ไหนน้องกิ่งเนาะ
แม่น
ตอนนี้เราก็มสามแหละ เจ้า เจ้ายากับเจ้าถ่าละปีนึง
อืม
เราอีกสี่ปีได้เจ้ายังสามปี
บ่บ่ท่าแล้วไปแล้วเฮากันเนาะ
กับบ่ม่วนกับบ่มีหมู่แล้วเว้าสังว่าแท้เนาะ
บ่บ่ฮู้คือกัน
เป็นหยังคือว่าเรียนจบม สี่แล้วคือว่าอยากออกบ่อยากเรียนจบฮอดม เจ็ดบ่
เอ่อ บ่ค่อยมีเงินปานใดก็
เนื่องจากว่าฐานะครอบครัวเราก็บ่ค่อยดีปานใดเนาะ เรียนฮอด ม. สี่ หรือว่าอ่านเป็นเขียนออก อ่า อ่านได้เขียนเป็น ได้ใบประกาศ ม. สี่ แล้วไปหารับสมัครงานแถวใดก็พอสิได้
โอ้ย ได้เดะคันมีใบประกาศ
อืม
พออ่านได้เขียนเป็นเนาะ
แม่น
ถ้าว่าสิเรียนต่อไปก็อยากเรียนอยู่ดอกถ้าว่ามันเฮามีงบประมาณมีทุนเนาะน้องละ
แม่น
โดยมันต้องใช้เงินเดะการเรียน
เพราะว่าเรียนสูงขึ้นสูงขึ้นบัดแฮ่งใช้งบประมาณใช้เงินหลาย
ไปโรงเรียนมื้อหนึ่งนี่ใช้เงินมื้อละจักพันน้องหล้า
ถ้าบ่ได้กินข้าวอยู่เรือนก็ซาวพัน
ซาวพัน
ถ้ากินข้าวก็สิบพัน
ถ้าไปกินข้าวก็แม่นสิบพัน
มื้อละสิบ
แต่คูณ อืม
ลางมื้อก็ซาว อาจารย์เก็บค่าหั้นค่านี้
อืม
ห้อง ม. มันบ่คือห้อง ป. หนึ่ง ป. สองเดะว่าเอาเงินไปสองพันกีบก็สามารถกินได้ดอก
สองพันกีบก็สามารถกินได้ กินหยังอะน่ะ
ห้องปหนึ่งปสองหั้นใด
ได้
ซื้อหยังกินน่ะสองพันกีบ
จะขนมนำเลยเด้เด็กน้อย <laughs> เนาะเห็นน้องอยู่
ห้องมหนึ่งก็ซื้อได้คือกันได้เนี่ยน่ะเนาะ
เขาบ่ขาย
แม่น
ห้องมหนึ่งก็ซื้อได้ไปซื้ออันอัน
เพิ่นเพิ่นบ่ขายให้บ่
เพิ่นขายมีแต่
ไปซื้ออันน้ำอันห้องปหนึ่งขายหั้นแหล้วห้องปหนึ่งซื้อได้เนาะบ่ว่าเพิ่นสิบ่ขายให้
เพิ่น
พวกที่มหนึ่งเพิ่นบ่ขายให้บ่
เพิ่นบ่ให้เพิ่นบ่ให้ออกเนาะมึงเนาะเพิ่นบ่ให้ออกไปเพิ่นให้ซื้อแต่อยู่ใน
เพิ่นบ่ให้ออกนอกโรงเรียน
โดย
ถ้าว่าปหนึ่งปหนึ่งปสองนี่ออกได้
ครูบ่บ่ให้ออก
โดย
แยกกันเนาะ
เอาแล้ว
มันเป็นร้านค้า ป. หนึ่ง ป. สอง
อืมทางเฮานี่อั่นเพิ่นให้ออกแต่เด็กน้อยผู้ใหญ่แหละเพิ่นบ่ให้ออกย้านลักเมือ
บางคนเขาอยากมือเขาปีนออกมาแล้ว
เนาะ
ปีนกำแพงออกเลย
โดยผู้ชายเห็นประจำจน
อืม รถเดะซะ
ไปเอารถไป
ย่างเมือเนาะ
บางบางคนไปก็นั่งซื่อๆแล้วก็เล่นเกมแล้วก็บ่จดหนังสือ เขาจดจนแล้วมันก็นั่งเฉยแล้วก็พัก
อืม
ไผน่ะ
ผ่อนแล้วก็ซื้อกิน
เจ้าบ่เจ้าบ่หรือไผคนอื่นบ่
คนอื่น
คนอื่นเดี๋ยวว่าเจ้าน่ะอย่าไปเฮ็ดได้แบบนะบ่เป็นนั่นหนังสือนำหมู่ได้เนาะ
คนอื่น แม่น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 
ถ้าเราไปเรียนเราก็ต้องตั้งใจเรียน
ตั้งใจร่ำใจเรียนเด้อ
เวลาอั่นอาจารย์เวลาครูเพิ่นเพิ่นเว้าเพิ่นบอกเพิ่นอธิบายนั้นอันนี้เราก็ตั้งใจฟัง
บอกเพิ่นสอน
เออเราก็กินแล้วเนาะ
เอ้ามันก็บ่เข้าใจแล้วนั่นน่ะ
เออสมมุติเราไปก็หิวอันนั้นเด้บ่ทันกินข้าวเด้บ่ทันก็เราก็กินอาจารย์ให้ไปกินข้าวแล้วอาจารย์อธิบายค่ะ
แบบนั้นก็ได้บ่
ได้ขออนุญาตอาจารย์ไปกิน
เข้าใจอยู่บ่บัดนี้เวลากลับมาแล้วเพิ่นถามคืนเด้
เข้าใจเนาะเราก็อ่านได้เด้
น้องปูปลาเมื่อกี้นี่อาจารย์ถามไปเจ้าฮู้อยู่บ่วะ
เราก็กลับไปกวนให้ปึ้มติ
เคยมีบ่แบบนั้นกะ
บ่ได้ดอกบ่ได้ บ่ได้ บ่ได้อ้ายว่า
เนาะ
ได้
ยามเรียนนี่แต่กี้เป็นหยังเจ้าคือบ่กิน อาจารย์เพิ่นต้องถาม ยามเข้าเรียนแล้วเป็นหยังคืออยากไปหากินข้าว
เอาเราก็มาแต่เรือนเด้อ้าย
อ่า
มันสิอันนั้นก็บ่ได้
น้องบ่ได้กินข้าวอยู่บ้านบ่
เราต้องมีวินัยเดะ เราต้องไปให้ทันไปโรงเรียนน้องหล้าเอ้ย
จักโมงเพิ่นเปิดโรงเรียนแปดโมงบ่
แปดโมงแปดโมงห้าสิบเข้าห้องมันบ่ทันติตื่นมาก็ต้องอันอาบน้ำอาบในกินข้าว
แปดโมง ตื่นจักโมงน้องหล้า
หกโมงตรง
ตื่นหกโมงตรง
หกโมง
แปดโมงยังบ่ทันอยู่
โดย
เจ็ด หกโมงจะหาเจ็ดโมงนี่ก็อาบน้ำคือสิทันอยู่เนาะชั่วโมงหนึ่งอะนะพอโรงเรียนก็ใกล้ๆนี่นะน้องปูปลา
ย่างบ่ได้ขี่รถ
หด สามโอข้อยหดสามโอแล้วแม่นพอมันหนาว
ย่าง มันหนาว
ค่อยห้ามื้ออาบเทื่อนึง
อืม อ้าวคักบ่แม่
เมื่อเมื่อนี่ฮอดบ่ได้อาบซ้ำข่อยเมื่อนี่
เอารถมาไผเด้แล้วก็
อืม
ฮะ
เมื่อนี่บ่อาบมื้อนี่มันหนาวมันลมมื้อนี่มื้ออื่นบ่สิอาบบา
บ่ได้
ว้าว
มื้อ ประหยัดน้ำแน่น้ำก็ฝนยาตกเลย
แม่น
น้ำก๊อกก็ยั่วเพื่อจะได้ก็เมื่อยพืช
ล้างมือดอกคันว่าเฮ็ดแบบตัวที่แบบเขาเข้าห้องแล้วก็กินอ่ะ
เปลืองค่าไฟอีกเนาะได้น้ำก็เนาะ
แม่น
อืม
อ่าโต
บางเทื่อก็คันคันว่าเมื่อทางห้วยมีน้ำในห้วยก็สิลงอาบห้วยแหล้วซะก่อน
นี่
เนี่ยตีนจับบ่
โตนแล้วบ่
ลงไปปุ่มมันก็ขึ้นมาโลดแล้วบ่ได้ฮุกได้หยังได้คือเอาแนวหันได้นี่ปุ่มลงน้ำนี่ได้เอาขึ้นมา
สะอาดเด้อนั่นน่ะ
หนักหลายกว่า
ก็ยาโลด
ครบเนาะเหียนปีง
สะอาดเลยนะบางคนเด้ก็จะอาบน้ำเด้ก็เจ้าก็เอาโอมาตั้งไว้ก็เจ้าก็จุ่มแล้วก็
อืม
เสร็จเอาเนาะ
ถูๆเอาไปเจาะแม่แล้วอ่ะดิ
ประหยัดน้ำเด้
ไปเจาะแม่แล้วเฮาเฮาอาบเรียบร้อย
มีมีคนมาหาอยู่บ่น้องหลายมื้อนี้ก็ได้
อืม
บ่มี
ยังบ่มีไผเนาะ
บ่
อืมยังบ่มีไผ
เป้าหมายนี่จบแต่ม สี่เท่านั้นเนาะ
อืม
ถ้าว่าบ่มีงบประมาณบ่มีทุนไปต่อนะ
ตอนนี้นี่มีแบบใดน้องหลามีไผแบบว่าส่งเสริมให้เรียนแหน่นี่ผู้ใหญ่บ่หรือว่าทางแม่
พ่อพ่อปู่กับพ่อปู่แม่ย่าแล้วก็แม่ตู้แล้วก็คุณยายอยู่ขอนแก่น
โอ้พ่อปู่แม่ย่าแล้วก็พ่อตู้
แม่ตู้แล้วก็คุณยายอยู่ขอนแก่น
อืมเพิ่นส่งให้เดือนเท่าใดน้องหลา
เพิ่นเพิ่นให้ทิศละแสน
ทิศละแสน
พ่อปู่กับแม่ย่าเพิ่นให้ทิศละแสน
แสนกีบนี่บ่อืม
เจ็ดห้ามื้อแสนหนึ่งกุ้มอยู่ดอกเนาะ
ธรรมดาเดะน่ะเออเพิ่นก็ส่งเรียนเออทิศละแสน
บัดคนอื่นเด้จ้ะคนอื่นเพิ่นให้เดือนเท่าใด
บางทีเพิ่นก็บ่ได้อยู่เรือนบ้านเพิ่นเด้คือแม่ตู้นี่เพิ่นอยู่อยู่บ้านลูกเพิ่นก็บ่ได้ฝากมาให้ถ้าบ่ได้
โดย
อืม
จำเป็นก็เพิ่นก็ฝากมาให้
อ
เว้าง่ายๆก็ถ้าบ่จำเป็นและเพิ่นก็บ่ได้ฝากเนาะถ้าน้องปูปลาจำเป็นนี่เพิ่น
ื ม
อือเพิ่นก็ฝากบางทีเพิ่นก็ฝากมาให้คือ
จะฝากมาให้
อืม
กันหั้นแหละฝากมาให้หมด
โดย
อืมอืมอืม
หากปัญหาแต่สิ
ผาก ผากเครื่องผักของเพิ่นก็ผากมาบ่
ช้าสิไวเนาะ
ฮะ
เครื่องของแบบอิหยังเพิ่นก็ผากมาให้อยู่บ่
ฝากบางทีก็ฝาก
อืม
เป็นส่งเป็นเสื้อนี่เพิ่นก็ฝากบ่หรือว่าจั่งใด
บ่นั้น เพิ่นฝากเงินมาให้ไปซื้อเอง
จงเสือเนาะ
เพิ่นฝากเงินมาให้ไปซื้อเอง
ช่วงนั้นบ่มีไผเข้าท่าแล้วก็น้องไปซื้อเอง
โดย
อืมแบบว่าผากมาอยู่บัดนี้แหละเป็นข้าวต้มขนมก็ผากมาเนาะบางเทื่อนะ
กินห้า
แมงขี้นากตอมตาน้องอันปูปลานี่มันเป็นแนวใดนี่ฮะ
แม่นนะแม่นอีหลีบ่ซั้นน้องหล้าแบบว่าเพิ่นผากมาแล้วเจ้าเอาเข้ามีแต่ว่าเข้าไปล็อกไว้ในห้องแม่เพ็ญว่าบ่ได้กินแม่นหยังเขาบ่
เนาะ
หึ แม่นแม่นยอมรับอยู่
แม่นเนาะ
น้องก็บ่อยากให้ไผเข้าห้องส่วนตัวเนาะ
แม่นล็อกไว้มันก็เป็นธรรมดา อันล็อกห้องไว้นี่
บางเทื่อ
อ้ายอ้ายบ่ได้เบิ่งข้าวในตู้วะ
ฮะ
ข้าวสารน้องปะไว้ในตู้เด้
น้องบ่ได้เอาเข้าไว้ในห้องเนาะ
โอ้ยเปิดเบิ่งแหมในตู้นะ
อื
น้องปูปลาลาวบ่ได้เอา
ม
นี่ตู้กับข้าวหม้องนี้นี่ตู้เย็นระหว่างนี้นั่นแล้วก็
ข้าวสารไว้ในห้อง
ดีแล้วล่ะน้องล็อกห้องไว้นะ
แม่น
เพราะห้องส่วนตัวเด้น้องก็บ่ได้ให้ไผเข้าน้องก็อยากอยู่ผู้เดียวห้องไผห้องมันแหละเนาะ
แม่นเทื่อของเรา
บางเทื่อแม่บ่อยู่แม่บ่อยู่บัด
ตอน
บ่แม่น
เว้า
ตอน
สิว่า
บ่ได้เนาะมีคน
สิแล่นเข้าสุรุ่มสำราบมันบ่ได้เดะเนาะ
มี
สุรุ่มสลาด เช่นเลาว่าข้าวต้มขนมหรือว่าเป็นนู่นนี่นี่ ปูปลาบ่ให้น้องกินบ่ให้แม่กินเลาอะ
แม่นบ่น้องปูปลา
แม่นบ่หรือว่าเลาเว้าเอาบ่
โตตัวนี้บ่ลางลางทีก็ถ้าเครียดกันก็น้องก็บ่ให้ละ
เครียดเครียดกับไผเครียดกับน้องเจ้าน่ะ
อืม
กับ บางทีก็กับน้องบางทีก็เลวกันแหละ
กับน้องนะ
โดย
เจ้าก็ฮ้ายกันอยู่บ่กับน้องกะ
อืม
น้องโมว่าอั่นเราบ่มักเพิ่นเพิ่นด่าพ่อด่าแม่บ่มัก
ด่าพ่อด่าแม่แนวใดอะน่ะ
แบบเพิ่นด่าว่าโคตรซี้แม่มาซี้แม่เราก็เครียดเราก็เลยบ่ให้กิน
ไผเป็นคนเว้าน้องเจ้าน่ะเว้าเฮ็ด
อ๋อ
ด่าแม่ตัวเองครับบ่
หยังอั่น ด่าฮอดแม่เจ้าของ
ด่าเรานี่แหละเพิ่นเพิ่นเล่นเกมเด้
ด่าเจ้ามันลามมาฮอดแม่เนาะ
โดย
เอ้ย
กับแม่ลาวก็คือกันกับแม่เจ้าหั้นแหละคันลาว
น้องล่ะ ฮักแพงกันเด้น้องล่ะ
ด่าก็ เนาะ
อ้ายว่าน้องจั่งใดก็อย่างน้อยน้องก็ต้องเข้าใจเด้อ เข้าใจน้องนำ เข้าใจแม่
มันบ่
เพิ่น
นำ
เข้าใจแหล้วโมโหเนาะอ้าย
เพิ่นยังอายุน้อยนะเพิ่นยังอายุน้อยเราก็
เออ ฮักแพงกันหั้นล่ะ
คอยบอกกัน
ถ้า
จั่งใดเรา
คอยบอก
อิหยังก็
ก็มี
น้องเพิ่น
บ่อยากเฮ็ดมีแต่ถ้าบางทีก็เฮ็ดผู้เดียว
อืม แบบล้างถ้วยล้างจานนี่บ่
โดย
อืม
มื้อนั้นให้เต็กน้องซักเครื่องมันก็หลายสองสามใหญ่ก็เลาบ่ได้อยู่เรือนเลาลงมาหลิ้น
น้องเจ้านะ
ตามแหละเขายังน้อยอยู่บ่อยากเว้ายาก
แม่นแม่นน้องเจ้ายังน้อยยังอันนั้นอยู่
น้องยังน้อยอยู่ เดี๋ยวเพิ่นใหญ่เพิ่นก็สิเข้าใจเองเพิ่นดอก
จักปีซะ เจ็ดปีบ่
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดปี
สิบเอ็ดปีหัก
มันก็บ่น้อยปานใดเดะแต่
เด็ก เด็กน้อยผู้ชายใดมันก็สิเขาบ่อยากเป็นเวียกผู้ชายเนาะ
บ่ได้เราเห็นเราเห็นน้องหลอดเฮ็ดได้
ส่วนหลายสิมักลิ้น
แม่น บางคนเฮ็ดก็ขึ้นอยู่กับตัวคน
น้องหลอดเฮ็ดได้
แม่น
แต่ว่า
เราคนอิจฉาคนอื่นแล้วน้องเขาเฮ็ดเวียกช่วย
เราก็ ฮักแพงกัน คือว่าแหละพี่น้องกัน
ก็อย่าแหละ <coughs> ตามตามใจแหละห้ามไผบ่ได้ดอกห้ามตัวเองยังบ่ได้ดอก
ห้ามตัวเองยังบ่ได้
เป็นจั่งใดจึงว่าห้ามตัวเองบ่ได้บ่น้องปูปลา
ฮะลางลางลางมื้อเนาะเอาเงินไปสิบสองพันว่าสิจงมาไว้เด้อสองพันว่ะ
เป็นจั่งใด
เบิด
ห้ามบ่ได้แล้วล่ะหมด
สุดท้ายบ่พออีกเนาะก็โพดดอก
สอง หมดสิบสองพันเอ้าบ่เหลือสองพันว่ะบ่จงไว้ดอกว่ะมากินดีกว่า
แน่สุดท้ายบ่เหลือจักพัน
ลางมื้อก็เหลือพันหนึ่งก็ซื้อซื้อแล้วกันบ่จงเลย
อืม
มื้อหนึ่งนี่อย่างประหยัดนี่เจ้าเบิดหลายปานใดไปโรงเรียนนี่ประหยัดสุดๆนี่สิบพัน
สิบพัน สิบพันกีบ
ประหยัดบ่หะ
นมไปนะ
ถ้าประหยัดสุดบอกว่าสุดแฮงเลย
ประหยัดสุดอีหลีนี่ฮะ
สองพันกีบ
สองพันกีบมีบ่มื้อบ่ได้เบิดจักพันเลยมีบ่ค่าไปโรงเรียนมีบ่
มี
มีแต่ว่าสิน้อยมื้อเนาะ
โดย
ไปจับไปจับน้องไปจับ เป็นไอบ่สบายบ่น้องล่ะ
เอ้าเป็นไอแล
ไอนิดหน่อยโอ้อันนั้นก็ไอ
มีอยู่เนาะอันมื้อบ่ได้เบิดจักพันกีบนี่ก็ดีไปโรงเรียนนะถือว่า
มี
มื้อเรา
อยากหยังก็
เพราะ
กินข้าวไปแต่เช้าเนาะกินข้าวแต่เรือน
เพราะว่าเพราะว่าถ้าถ้าถ้าเราซื้อบัตรสิบพันแล้วเราก็บ่ต้องใช้เงินเราก็
อด
ข่มเหงตัวเองแล้วก็บ่ต้องใช้เงิน
อืมอืม
โอ้ยอันนั้นก็ใช้อยู่แล้วนะฮะ
อือแล้วซื้อแต่เมื่อคืน
เจ้าซื้อบัตรแหละเนาะก็ใช้แล้วนะฮะแต่ว่าเจ้าบ่ได้ซื้อในกินซื่อๆคือว่าบ่ได้ใช้เลยเห็นนะ
บ่แล้วเรากินเรากินแต่เรือนอิ่มเราก็ไปตั่วสิซื้อหยัง
อยากก็อดเอาแล้วบัดนี้เนาะ
อดเอาแหละเราก็ถ้าใช้มันสิมันสิหมดซาวพันได
เฮ็ดจั่งใด
อืม
เฮ้ยมึงเด้
มื้อใดเบิ
ถ้าใส่
หมดเท่าใด
ดหลายสุดนี่เบิดเท่าใดน้องปูปลาเคย
ก็เบิดซาวพัน
หลายชุด
เบิดบ่ห้าสิบพันนี่มื้อหนึ่งนี่
บ่ฮอด
บ่ฮอดหลายสุดแต่เช้าเนาะ
บ่ฮอด
ประหยัดใช้น้องละ
ถ้าถ้าหลายชุดบ่ถ้าน้องซื้อเครื่องบ่ซื้อเป็นเสื้อผ้าบ่ตัวหนึ่งห้าสิบก็หมดอยู่
อืม
หมดจัก
เฉพาะไปโรงเรียนนี่แหละ
อันนั้นเราซื้อเรายังว่าได้เครื่องได้เสื้อผ้านะ
แม่นอันนั้นยังว่าซื้อแนวแนวใหญ่เนาะแนวมันจำเป็นอะนะ
โดนโดนซื้อเสื้อหนึ่งก็ซื้อเสื้อผ้านะบ่แม่นสิซื้อคุมื้อคุวันดอก
แม่นอยู่
แม่น
เพราะลางทีก็เครื่องเขาเก็บให้นุ่งบางทีก็เครื่องเก่า
โดย
ไผเก็บให้เนี่ย
หาแม่หมู่คู่ลางทีเขาก็เก็บให้บ่มีแต่เครื่องใหม่ดอก
อื ม
บางคนคิดว่า
บัดแนวเครื่องใช้เบิดก็ซื้อก็แพงแหน่เนาะคือปึ้มคือบรรทอกบรรทัดจั่งซี้เนาะ
หลายอันเดะหลายอย่างเดะคือวันครูนี่ก็
ซื้อของขวัญไปให้เพิ่นบ่
ยังบ่ทันซื้อสิซื้อนำหลังสิย้อนหลังให้อาจารย์
อืม
อืมเป็นแนวใด
ให้แบบใดให้แต่ครูประจำห้องบ่หรือว่าให้เบิดทุกคนเลย
มีแต่ถ้ามักอาจารย์ใดก็เอาให้เพิ่นนั่นแหละ
เอ้าบ่แม่นว่าอั่นให้ครูประจำห้อง
บ่แล้วอยากให้
คันว่าเจ้ามักอาจารย์ชั้นประถมนี่ก็สิบ่ให้ประถมแม่นบ่ซั้นนี่ฮะเดี๋ยวว่าให้ครูประจำห้องบ่แม่นซะเนาะ
บ่แหล้ว เรามักครูประจำห้องแหล้วอาจารย์นางเพิ่นใจดีเดะก็สิเอาให้เพิ่น
ผู้ใดใจดีผู้ใดแพงเจ้าแล้วเจ้าสิให้ผู้นั้นเนาะ
ครูอาจารย์เพิ่นก็ดีหมดนั่นแหล้วน้องหลายเพิ่นมาสอนก็ได้
แม่น
เอาแบบเราถูกชะตาผู้ใดเราก็ให้ผู้นั้น
เพิ่น
เพิ่นเว้าเพิ่นบอกก็
แต่ว่า
แต่แต่แต่ละคนน่ะเพิ่นบ่ได้ร้ายเราเดะเพิ่นเพิ่นบ่ได้ร้ายดอกบ่เฮ็ดให้เพิ่นร้าย
เพิ่นอยากให้เจ้าเป็นเนาะ
แม่นเราไปโรงเรียน
สิ่งที่เพิ่นร้ายคือไปเข้าห้องน้ำ
เพิ่นบ่ร้ายดอกนอกเราเฮ็ดดีเดะเราบ่ได้ดื้อเดะเราบ่ได้เฮ็ดหยังเพิ่นก็บ่ร้ายแต่ว่าขี้ดื้ออะเพิ่นก็ร้าย
ผู้เพิ่นร้ายสุดหลายก็คือผู้ชายเขามักร้องเขามักโอยเขามักตีกันในห้อง
แม่น
บอกให้เงียบก็ฮ้องวุ่นๆคือส่ำน้องอึ่งเนาะ
เขาเล่นเกมเสียงบักดังอาจารย์โดดไปเฮ็ดไม้สี่แปดฟาดหลังเป็นรอยเลยนี่
อืม
อ้าบอกยากบอกมึนหลาย
เห็นบักขนาวจนขึ้น
เจ้าก็จะไป
ไม้สี่แปด
เฮ็ดแบบนั้นได้ <laughs> มันร้ายเดะ
ลางเทื่อเพิ่นก็เอาปึ้มฟาดหัว
เดี๋ยวบอกยากเนาะ
อื
ส่วนหลายก็ผู้ชายเป็นหมู่พ้อหมู่แล้วบอกยากแม่นบ่พากันเล่นเกมนี่เว้าก็ดังหัวกันยั่วๆ
ม
เขาเขามักเว้าภาษาไทยเดะเขาเล่นเกมน่ะเขาเว้าคำหนึ่งออกมาไอ้ควายไอ้สัตว์เขาเฮ็ดแนวนี้แหละ
เออเจ้าก็บ่ได้ไปเว้านำเขาเจ้าบ่
ว่า เออแล้วน้องก็อันนั้นคือน้องก็เล่นเกมผู้หญิงธรรมดาแหละ
เจ้าน่ะ ย้านเกมผู้หญิงก็ <laughs> สิเกม Free Fire น่ะ
โหเล่นเกม Free Fire
เอาไปเอามาโลดจึกมือตีจึกปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บจั่งซี้มันบ่เป็นเดะเข้าโรงเรียนแบบนั้นเนาะ
โห ส่วนหลายเขาอันนั้นลูกมักแล้วมักแต้มรูปแต้มรูปอะ
อืมใครอยู่ซะย้านว่าอั่นเติมบัตรเติมเน็ตแล้ว เที่ยวไปลิ้นแต่เกมฟรีไฟแหละบ่ได้เด้เงินคำก็
บ่แหล้ว เล่นในเกม Free Fire ประหยัดสุดใด
เฮาก็บ่ได้หา
แต่แต่ก็ พักผ่อนพักผ่อนพู้นแหล้วเล่นก็
มีแต่ประหยัดแหละ
บ่พักผ่อนบ่เล่น จบหนังสือให้แล้วก่อน
แม่นแม่นแม่นน้องละ
อืม คือว่านี่อัน
ตั้งใจเรียน
แม่แม่เพ็ญว่าบ่ให้เลากินข้าวกินน้ำนำตอนนั้นตกลงนี่แม่เพ็ญบ่ให้เจ้ากินบ่หรือว่าเจ้าบ่ให้แม่เพ็ญกินสรุปแล้วนี่
ตอบบ่วะ
คือว่าน้องปูปลาก็ว่าบ่ได้กินข้าวว่าบ่
มื้อ มื้อนั้นมื้อนั้นแหละไปเล่นไปเล่นแล้วก็อันน่ะ
แม่กินเบิดบ่
สิเมือสิเมือเอาข้าวบ่ บ่เพิ่นนึ่งเต็มติ๊บแหละว่าสิมาเอาข้าวมาอย่าแหละบ่อยากเว้ามันมันผ่านมามันโดน
อืม
มันดนนะ
เออบ่อยากอธิบายอยากให้มันผ่านมีแต่เรื่องใหม่
ก็ให้เรื่องที่มันผ่านไปแล้วก็ถือว่าให้มันผ่านไปซะเนาะ
โดยมีแต่ตอบเรื่องใหม่
โดยแต่ว่าเจ้าก็บ่ได้เครียดบ่ได้ร้ายบ่ได้สั่งแม่เจ้าติ
บางมื้อก็เครียดกันแต่ก็ดีกันคือเก่าแหละ
เพราะว่าแม่
เครียด ไม่ได้
แม่เจ้าบางเทื่อเลาก็เลาก็สิมันเว้ามันจ่ม
เนาะ น้องบ่ทันบอกกับไผ
แน่ใดต้องมันเว้ามันจ่มแน่แม่เจ้านะข้อยเบิ่งข้อยสังเกตเบิ่งนี่คันเจ้าบ่ตอบบ่ตอบบ่โต้เลาแล้วก็คันเจ้าแนวใดเจ้าเฮ็ดได้นี่เลาบอกเจ้าก็เฮ็ดแนวใด
เลาก็ร้องใส่เนาะบ่ตอบกะ
ฮ้องใส่ก็เฮายอมเจ้าแล้วก็ยอมมือซะแล้วเฮายอมเจ้าแล้วเฮาเจ้าเว้าสุดแล้วก็
เนาะอันนั้นโตโตนี้ก็สิตอบให้อยู่ถ้าเราบ่ผิดเราก็บ่ยอมง่ายเดะ
เฮาสิมีทางไปเฮาก็สิไปโลดหั้นนะ เพราะว่า
ถ้าบ่ผิด
แม่เจ้าบางเทื่อเจ้าไปหั้นไปนี่เนาะเพิ่นบ่ฮู้จั่งซี้เพิ่นมาเพิ่นก็ถามแม่นบ่ไปไสมาแต่ทางใดเพิ่นก็ถามเพิ่นบ่ฮู้จักบ่อนเจ้าไปเจ้ามาเด้
ก็บอกแหล้วไปก็บอกเพิ่น
โดยคันเจ้าไปแล้วเจ้าบอกก็ยังใครอยู่เนาะหั้นนะเพราะว่าพ่อแม่เพิ่นก็เป็นห่วงหั้นแหล้วลูกคันว่าไปแบบบ่ฮู้จักกันบ่อนไปบ่อนมานี่นะค่ำมืดมาจั่งซี้ยังบ่เห็นหน้าเห็นตาจักสิอยู่จั่งใดจักสิกินข้าวกินน้ำอยู่ไสเพิ่นก็เป็นห่วงแม่เจ้าก็
เพิ่นก็รู้แหล้วว่าน้องไปไสเนาะก็มาตามลูกชายเพิ่นนี่แหละถ้าเราเมือผู้เดียวก็เพิ่นถามหาวาดก็ถ้าบ่เห็นก็ให้ลงมานำก็เพิ่นให้
อืม
ให้ไผมามานำน้องว่าให้เจ้ามานำน้อง
น้องมานำเอาวาสนาถ้าเมือผู้เดียวก็เพิ่นด่าหัวเนาะ
ถ้ามานำกันถ้าเจ้าเมือก่อนเมือผู้เดียวนี่แม่ฮ้าย
แล้วเจ้าคิดว่าเพิ่นแพงน้องกว่าบ่
ตัวนี้ก็คิดหลายอยู่
อืมเฮ็ดให้เจ้าคิด
เพิ่นก็แพงทุกคนหั้นแหล้ว
แพงส่ำกันน้องหล้าเพิ่นก็แพงคือกันแหละลูกแต่ว่าในฐานะที่เจ้าเป็นเอื้อยอ่าทางแม่เพ็ญนี่อยากให้เจ้านี่เบิ่งน้องอ้ายคิดว่าเบิ่งแยงน้อง
แม่น
ก็เบิ่งก็มันบอกบ่ฟังเด้อ้ายจักสิให้จั่งใดแหละก็คือแบบไปโรงเรียนบ่หรือคือแบบบอกว่ามื้อนี้บ่มีน้ำมันรถเด้อย่างไปก็ยังข่มเหงเจ้าอยู่
ว่าซั่นซะ อืม อืม
ก็จักว่าใดแหละบ่ไหวก็
ก็บ่มีน้ำมันก็บอกว่าน้องบอกน้องว่ามันบ่มีเงินซื้อน้ำมันแต่เอื้อยก็ยังย่างไปเฮาก็ย่างไปนำกันนี่แหล้ว
เถียงกัน แต่ซูซี่ได้ แต่เราให้คัดเอาได้เราอยากได้หยังเราต้องคัดให้ได้ถ้าบ่
แนวนี้ คัด
อืม
ได้ก็ให้อยู่หั้นแหละบางทีก็เราเว้าเราอยากบีบคอตัวเองตายพู้น
จั่งใด เฮ็ดจั่งใดมันบ่มีเนาะ
บีบบ่ได้ดอกบีบคอตัวเอง
หันใจผืดแท้ใดบีบคอตัวเอง
จัก
อ้าว
หันใจบ่ได้นะผืดแท้ใดหันใจนะ
รู้จักใจขี้ขาดนะก็ป้าอ๋อคนบีบคอตัวเองเนาะ
เนาะ
มื้อใดเฮ็ดแท้ใดมันเฮ็ดแท้แล้วบักนี้
เฮ็ดแท้กับ
มันคนตาเดียว
เอ้าโอเคเนาะ
หันใจผืดใจเนาะ
มีแต่ว่าคลิปนี้ก็ยาวเลยเนาะจังไดก็สิได้จบคลิปไปเอาเงินให้น้องไปโรงเรียนก่อนเนาะว่ากันไป
มีวันหยังว่าของไผ
วันเสาร์
โอ้วันเสาร์
เจ้าก็อย่าไปคิดอันแบบนั้น
น้องล่ะ อาลีบ่แม่เพิ่นว่าผู้บ่าวว่าสิมาขอเพิ่นฮะเฮิงเพิ่นใด
โอ้โห
เดือนสิบสองเราเว้าเนาะ
หาเพิ่นว่าอาลีบ่
อืม
อลีแหละ
อืม
อะไร
ตามเพิ่น
พ่อแม่เพิ่นก็ฮักเจ้าคือกันหากแต่เจ้าน่ะเป็นผู้ใหญ่แล้วเพิ่นก็แพงอยู่หากแต่ว่าแพงลดลงหน่อยหนึ่งหั้นนะ
แต่แต่แต่โตแบบ โตโตที่ลูกแปลกนะพอคำให้แปลกแบบแบบคือไปโรงเรียนเพิ่นให้เงินมันบ่เสมอกัน
ให้เจ้าหน่อยกว่า
เพิ่นให้ห่างกันปานใด
ให้น้องหลาย
ห่างกันแบบวาสนาเพิ่นได้ยี่สิบห้าเราเพิ่นได้ห้าพันเอ้า
คันว่าอย่างน้อยก็ให้เจ้าได้สิบพันยังใครอยู่เนาะ
มันมันซื้อหยังบ่ได้ห้าพันน่ะเพราะว่ามันมันมันห้องม
ซาวห้าให้ให้น้องวาสนาซาวห้าเลย
อืม
บัดให้เจ้านี่ห้าพัน
ดูมันเอาเราเพิ่นบอกว่าให้วาสนาประหยัดกินมื้อแลงผัดมื้อแลงผัดมื้อผัดมาขอใหม่
โอ้
ผัดบัตรเด้ค่ะจ้าแหละ
เพิ่นก็ให้ลำเทื่อนี่ลำเทื่อนี่ติให้น้องวาสนาก็บางเทื่อเงินเพิ่นเบิดตอนนั้น
บางเทื่อก็สิบห้าบางเทื่อก็ซาว
แต่ให้เจ้านี่มื้อละห้าพัน
โดยบางทีเพิ่นก็บ่ให้แล้วก็บ่เอาแล้วเอาไป
โอ้แม่นอหลีบ่น้องหลานี่บ่ได้เว้าตัวอ้ายเนาะ
สิได้จบคลิปก่อนเด้
บ่ตั๋วเฮ็ดหยังเด้
แม่นอหลีพี่น้องเอ้ย
แม่แม่แม่จบคลิปก่อนให้กันถ่ายน้องก็ถ่ายไปดีที่ซองเพื่อน
ตั๋วบ่ได้มูลได้มั่งนะบ่
แม่นให้เป็น
คันตั๋วได้เงินก็ใช้
อีพี สองซะเพราะมันยาวเลยเนาะพี่น้อง
โดยโดย
จั่งใดก็ได้
แล้วเจ็บแอวแล้วนางลาย
แม่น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 
เรื่องจริงเนาะน้องหลานี่
โดยถ้าตั๋วก็ก็คือเว้าแหล้วตั๋วก็สิมีประโยชน์หยังได้เงินได้คำก็ใครแหน่ล่ะ
แฟนก็สิมีเงินอยู่บ่นี่ อืมเนาะพี่น้อง
เนาะคันว่าตัวได้เงินนี่อ้ายก็จะไปตัวอยู่ได้
ก็คือ ไปแล้วเราก็ไปแล้ว
ไปตัวเอาเงินนี่นะ
เอาโอเคน้องหล่ะเอาไว้ซื้อบัตรเติมเติมเงินเนาะ
เดี๋ยวขอบใจต้มหมู
ไว้ซื้อบัตรเติมเงินอีกแล้ว
อ้าวแล้วแต่น้องนั่นแหละเนาะ
เนาะ
ไปโรงเรียน
โอเคสบายดีน้องหล่ะ
โอ้ยสบายด
โอเคตั้งใจทำ
ี